มันทำไม่เป็น
นี
มันก็มี่ขาประจำอะร้านโกงอะคนอร่อย
แม้ว่าใครจะมี แยก
ไม่รู้นี่แม่งกรอบป่ะไม่รู้
หยุดหยุดความรัก
ว้า
พี่จูนมีเกมอะไรเล่นบ้างวะพี่จูน
ไม่มีเกมไม่หลง
ไม่มีเลย ไม่มี นี่ไม่มีเลย
จะไม่ไหว มันไม่อร่อยจริงๆอ่ะ
กินไปเถอะ ตั้งไว้ก็ไม่กิน
อันนี้เลียแล้วอย่าไปกินของมันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูดูพิซซ่าโรตี
เป็นแผ่นเล็กแล้วไม่ใช่แผ่นใหญ่
นี่อะไรนะ พิซซ่าโรตี
เนี่ยเป็นแผ่นเล็กแล้วถูกไม่ใช่แผ่นใหญ่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ยเป็นแผ่นเล็กแล้วเออฮะอ๋อมันใส่วิดีโอ
ดูแทงโก้ใช่ไหม นี่อะไร
ให้ใครให้เพื่อนให้เพื่อนมึงเหรอ่ะ
พิซซ่าโรตีใช่ไหม
อืม ให้เพื่อนมึงเหรอ
แทงโก้
ไอ้เหี้ยแทงโก้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้
มาแล้วเต้นมาละ